พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก อาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่หกในเทศกาลธรรมดา คำสอนที่พระเยซูเจ้าประทานให้เมื่อเสด็จลงมาจากภูเขาพร้อมกับบรรดาศิษย์นี้ เป็นดังหัวใจของการดำเนินชีวิตตามพระองค์ คริสตชนจำเป็นต้องเข้าใจและปฏิบัติตามอย่างซื่อสัตย์ เพื่อจะช่วยให้ได้มีชีวิตที่เปี่ยมล้นด้วยความสุข เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยาผู้นำความรอดมาให้ คำสอนนี้ยังมีอิทธิพลสำคัญต่อพระศาสนจักรเริ่มแรก ที่เมื่อได้ดำเนินชีวิตตามคำสอนแล้ว ก็ได้รับการนำสู่ความรุ่งโรจน์ คริสตชนปัจจุบันจึงต้องให้พระเยซูเจ้าปกครองชีวิตเราโดยเฉพาะฝ่ายจิตวิญญาณ เช่นเดียวกับพระศาสนาจักรเริ่มแรก ความหมายของคำสอนที่พระเยซูเจ้านำมาใช้ สามารถอธิบายได้ดังนี้ ผู้ที่ยากจนย่อมเป็นสุข เพราะความยากจนและความขาดแคลนในเรื่องจิตวิญญาณนั้น เกิดขึ้นได้ในทุกคน แต่ผู้ที่รู้ตัวว่าตนนั้นขาดแคลนและแสวงหาสิ่งนี้จากพระเยซูเจ้า ย่อมได้รับการเติมเต็มที่จะนำสู่ความสมบูรณ์ เพราะพระเยซูเจ้าทรงสัญญาว่า พระองค์จะทรงอวยพรบรรดาสาวกเสมอ คริสตชนจึงต้องคิดคำหนึ่งว่า เราจะดำเนินชีวิตอย่างไร เมื่อพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา และนำและนำให้คำสอนของพระองค์นั้นมีผลในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้การยากจน เพราะได้ตัดสิ่งอื่นๆออกไปจากชีวิต ก็จะทำให้ได้เป็นอิสระจากสิ่งสมมุติทั้งหลายเหล่านั้น จึงมีความยินดีที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับโอกาส หรือการเปลี่ยนแปลงที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตเสมอ ความหิวกระหายที่ทำให้เป็นสุขได้นั้น คือความหิวกระหายถึงพระเยซูเจ้า เพราะพระองค์จะทรงทำให้พวกเขาได้อิ่มหนำ ความสุขของผู้ที่จดจ่ออยู่กับพระองค์และความชอบธรรมของพระองค์ ดังคนหิวโหยที่จดจ่ออยู่กับอาหาร จึงเป็นแรงผลักดันให้แสวงหาพระองค์ ซึ่งคนทั้งหลายต้องรู้ว่าลึกๆแล้ว โลกกำลังโหยหาพระองค์ และความชอบธรรมของพระองค์ ที่สังคมปัจจุบันต้องมีการส่งเสริมเรื่องความดีนี้ ไม่เช่นนั้นเราคงไม่สามารถทำให้เรื่องเลวร้ายต่างๆที่มีอยู่ในโลกปัจจุบันหายไปได้ เพราะความชั่วร้ายนั้นส่งผลกระทบมากมาย ผู้ที่ร้องไห้จะเป็นสุขได้ และเขาจะได้อาณาจักรสวรรค์ เพราะผู้ที่ร้องไห้นั้นเป็นผู้ที่ถูกกระทำเสมอ บรรดาผู้ที่กระทำแต่ละคนจึงล้วนมีส่วนในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และเป็นความบาป หากแต่ละคนนั้นรู้สึกสำนึกมีการกลับใจ เขาทุกคนก็จะสามารถหัวเราะเป็นสุขได้ พระเยซูเจ้าจึงทรงใช้ความหวังนี้ เพราะทรงทำให้แน่ใจว่า คนบาปทั้งหลายจะกลับใจอาศัยพระองค์ พระเยซูเจ้ายังทรงบอกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับผู้ที่จะติดตามพระองค์อีกด้วยคือ การถูกเกลียดชัง ขับไล่และดูหมิ่น ที่มีทั้งจากการเข้าใจผิด และการไม่ยอมนมัสการรูปเคารพหรือสิ่งอื่นๆเหมือนกับพวกเขา แต่พระองค์ทรงให้ความหวังว่า พวกเขาจะมีสุขได้เพราะรางวัลของพวกเขาในสวรรค์นั้นใหญ่ยิ่งนัก คริสตชนที่มองถึงชีวิตนิรันดรจึงต้องพร้อมเผชิญและรับสิ่งต่างๆเช่นกัน เพราะการดำเนินชีวิตคริสตชนที่ดีนั้นสำคัญที่สุด อย่าไปมัวหลงกับเรื่องต่างๆ เพราะพระเยซูเจ้าทรงเตือนถึงวิบัติทั้งหลายสำหรับการวางใจในสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าด้วย พระองค์ตรัสด้วยความเห็นอกเห็นใจ เหมือนอย่างเรื่องความร่ำรวยที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าพระอาณาจักรของพระเจ้า เพราะคนทั่วไปมักจะไม่มาหาพระเยซูเจ้า จนกว่าจะรู้ว่าตนนั้นยากจนหิวโหย และต้องการความบรรเทาปลอบโยน พระองค์ทรงยกย่องสิ่งที่โลกดูถูกและปฏิเสธสิ่งที่โลกชื่นชม คริสตชนยังต้องพิจารณาถึงสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงสอน ซึ่งนักบุญเปาโลเขียนในจดหมายถึงชาวโครินธ์ว่า หากเรามุ่งหมายเพียงสิ่งต่างๆที่จะจำกัดเพียงในช่วงเวลาชีวิตในโลกนี้ เราจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุด คริสตชนต้องมองอย่างนักบุญออกัสตินที่จะนำสู่ความหวังคือ ดวงใจของมนุษย์จะไม่มีวันสงบ จนกว่าจะได้พักพิงในพระเจ้า และการนำของพระเจ้าตามหนังสือประกาศกเยเรมี นำให้เรานั้นพิจารณาถึงความสุขที่ยั่งยืน โดยผู้ที่วางใจเพียงในมนุษย์นั้นเป็นดังพุ่มไม้ในถิ่นทุรกันดาร มีความแห้งแล้ง ไม่สามารถมีความสุขอันถาวร ส่วนคนที่วางใจในพระเจ้านั้นจะได้รับพระพร เขาเป็นเหมือนต้นไม้ใกล้น้ำที่จะมีผลดกตลอดไป ชีวิตคริสตชนที่ติดตามพระเจ้า จึงไม่ต้องกังวลสิ่งใด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ซื่อสัตย์ในการติดตามและวางใจพระเยซูเจ้า ที่จะนำให้เรามีความสุขเสมอ
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด